สบายดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องถ้านั่งกินข้าวเจ้าก็เป็นแนวนั้นลุง
มันแข็ง
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแค่กินข้าวเปล่า ข้าวข้าว
ตอน
อ่า
สามหัว มาเพื่อนเงา จีหล่อไปเลย มึงเจนักมันคือจีหล่อยิ้วขาวจะสั่น
ผมจะมาขุดจิ้งหรีดครับผมเมื่อกี้ ไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วพอพอจะได้กินอยู่ไหม
น่าหิวข้าวจ้า มาเปิดมาหลับเกาะแกะ ไป เด้
มามาอือหัวยะนะ
โอ้เอากับหัวคน
มา เอาผัดหัวยะนี่ ลองกินเยอะเลย
สบายดีป่ะลุง
วันนี้เมนูแซ่บของเราเยอะเลย โน่จะไม่หิวป่ะ
ไม่รู้
ว่าไอ้เต้า
มอนแตงโมเยอะว่ะ
นับจิ้งหรีดก่อนว่าจะได้กี่ตัว
เอาโม่ข้าวมา
เดี๋ยวเขายังขึ้นมาไวไทยโหนวะ
แล้วแล้ว
ว่ะ โอ้ฝีมือว่ะ ก็ได้เลยใครชวดบ่ อืมใครชวด
ตัดมัน
เอาตัดเอา
สบายดีเด้อพี่น้อง
มันว่าไหวของเก็บบ่อีกตั้งหลายนา
ไม่รู้มันงั้นไม่เสร็จหรอกถ้าไม่ตัด
มาแม่โนมากินข้าวเนี่ย
อืม นั่นแหละข้าวผัดในกระทะนะ
ป้าตัวจิหลอกขึ้นมาลายใช่ไหมเราจะเต็มของ
ของมันน้อย
เห็นบ่พี่น้องมันสิบเรียนบ่ลุง
ออกซีมาได้ฮะ
เห็นไหมทุกคนโอ้ย แล้วเต็มของ นับไม่ไหวหรอกแบบนี้ อะไรวะสินับ
ไม่ออกเต็ม
อยู่อยู่อยู่กุนุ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 
ไม่ใส่น้ำแล้วป่ะ
ได้แล้ว
โอ้ยขึ้นเหนียวแต่
อันนี้บริกินดอกจากเมืองสุรินทร์จ้า อ้วน
อดอ้วนว่าอดได้เอง
ไอ้อ้วนอ้วนอ้วนไปแล้ว
อืม
ไปแล้วอ้วนไปแล้ว
อดของแซ่บนะ
ไม่รู้
อืมไงว่าบ่อยากอ้วนมันขึ้นยิบยิบอยู่
หมดทุกรอบอ่ะ
อืม พี่น้องลายตัวตืบเลยประมาณสองสามหลอดถึงจะ ถึงจะเต็มของ อืม
เอา เอาไปหนักยังไงอยู่ บ่มากะ
อืมอืมอืมพี่น้องพี่น้อง ต้องเรื่องอ้วนแซ่บปะนั่นแหละ
บางคนมองลงเด้อ
อืม ลายดีเด้อค่ะเออ รู้สึกว่าจะมีแต่ตัวผู้นะนี่ลุง เยอะจริงๆนะเรื่องจริงนะคะ อืมอืม อืมอืมแล้วให้มัน ให้มันสลบก่อนจะไปใส่ขี้ อ้วน
อาปีกอาปีก
ปะปะปะ อีแวะ
เตรียมตัว มากระตา
มึงมาไป
ยังไม่ได้
ไปมึงไปนั่งฮีแข็งให้เขา
ใส่ขี้ก่อน
ตัวไหนออกตัวสีบรอนซ์นี่คืออะไร
ด้วยนี่
ที่ลูกหาน่ะ
โอ้เดี๋ยวตอนเย็นก็มาแล้ว
มอสมึงอันไม่ได้เพื่อนพาสปอร์ตมึงบอก
ถือมาอยู่
ฮะ
ถือถือ
เอาพาสปอร์ตนั่นไปเปิดนะ
ไหวค่ะ
เปิดแล้วก็ตั้งแอปพ่อ โหลดแอปไปเลยเด้อ
มันไม่ออกแล้วเอาแต่นั้นแหละเห็นเขาเตะแต่ตูดกับคอมันแค่นั้นแหละแล้วแบบไหน พลิกนิดเดียวไม่หรอ แล้วตรง
คอยเขาเฮ็ดนะอันเขาไม่เท่าประเทศนะ
แล้วตรงคอล่ะ
แบบใส่ใส่แต่มองนี่ตอกเบิดได้ของคอมันนะเฮ้ยยังวะ
กินเบิดบ่
เมื่อนะคอยอันเอาออกผัดมีนอนอยู่นี่อ่ะมันหมุนได้นี่บ่ได้ตาย
นอนมาสิสาย
จักมันอยู่ในคอจิโร่เป็นผงแบบไงเลยพอจะแบบตายเยือง แบบนอนตัวที่มันติดหนาคนมันเด้มันแบบอันนั้นเลยอันนี้เออนอนไปแล้วก็มี
นอนในจิโร่
อืม ถ้ายังวะอ้าวจุดอะไรเยือง ผมกล้ากินจิโร่
ตัวแดงๆ
นอนนะ บนนะอ่านอนด่วงตัวนี้อ้วนแบบนอนเปรกนี่
ว่า
ตัวนั่นแหละมันอึ้งลึงอยู่ในคอมันนี่ พอจังวะโอ้ย
จิโร่ตายบ่จ๊ะ
โบบ่ได้ตายติดโดออกมายังดิ้นอยู่
ก็เลยตัวแดงๆนะ
มือน่ะบ่เชื่อได้ว่ะเอาไปให้เขาเบิ่งเขาจนไปซื้อ อีหลีเด้ มีอีหลีเด้ อืมจีบมาขอดูว่ายังบีบว่าโหเนาะ เยอะ
ของแซ่บของแซ่บ
ยำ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 มันมัน
ตู้แล้วของแซ่บของตู้
เขาโป๊กระบอกมงโม่นะเขาเอายังโป๊กอะ ใส่ใส่เป็ดแต่แหมมันเครื่อง
นี่ไปไปเจอโม
ที่ไทยก็เด็ดหัวออกหมดแล้วนะ
เด็ดแบบแยกเลย
อืม
อืม
อ๋อแบบนี้แมนแมน
มันจะไปขัวนะมันผัดสิ
ปะปะปะ
ประหยัดไปอีกรอบหนึ่ง
บางคนผัดสิกินแต่ เฮ้ยเดี๋ยวก็
อืมหัวมันก็เหลืออยู่
หัวผัดปลาบัดนี้คนหลอกผมแค่นี้มันเอา
อ้าวมันคือมีหนังเอาเนี่ย
เปิด
ลืมไปจ่ายค่าไพ่เขาเด้อ
อืมก็ไฟเมื่อเช้านะ
มันมีกาไพ่แล้วซื้อโม่มาแล้ว
เขาก็สิตัดไฟแล้ว
อืม โอ้สายเราจะไม่ถึงเดือน
ตัวใหญ่มากเลยตัวผู้น่ะ
มันเริ่มหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วนะเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ย เราขุดขึ้นหมดแล้ว
เนาะ
ข้างล่างนี่เป็นนั่นเป็นหมดเลย
เป็นยังไปสู่ป่ายังไปไปโม่ง
ตะขาบมันเริ่มเข้าไปกินแล้ว
อืม
อืม
นี่ไอ้ตัวกับนี่ทำปมือ
นั่นเริ่มเขาแล้ว
ลองไปจบด้วยลูก
บางทีมันเกือบโดนเหมือนกันเขาโนแดงงานมากเขาบอกมันหัวจิ้งหรีด
อืมหัวแดงๆคือกัน
พอก็เอา เอาแล้วก็เอา เอาเสียมแค่อีกรอบหนึ่งแหมหาขาออกมาจะไปอืดเลย ทำปมือเลย มันนี่ดาไหมล่ะไอ้ดากระโดนนี่แหละ นึกว่าแต่หัวจิ้งหรีดเนี่ยมือล้วงไป มาขาเรียบร้อยจิ้งหรีดมาจากเจ็บแท้ ร้อยเลย มันเป็นดินทรายดินนั้นมันเลยตัวใหญ่เนาะ ที่มาเอามาให้แล้วนั่นตัวน้อยเยอะเนี่ย
อ๋อตอนที่เราไปหาอันนี้เหรอหาหน่อไม้อ่ะอืม
ดินโคกนะ
มาลูกดูโทรศัพท์คนก็ตากแดดซะลูกมัน อุ้ยโอ้ยอุ้ยตัวใหญ่ บุกลม
แต่ตัวเมียมันมีแต่ตัวน้อยๆอ่ะ เขาขุดเอาตัวเมียตัวใหญ่ไปหมดแล้วมั้ง
มันเหมือนฟอดกันชินแบบนี้
อืม
ในต้มเมียกบริไล
ตัวเมียเขามีตัวน้อยๆ
ยังโน่คือมากอะ
มัน
ฮะ อยู่กับเขาโอ้อยู่กับเขา
ติดหมู่แล้ว มันหอมปนอนเดียว
นอนนี่ป่ะ
อืม งานกับเมื่อเกี่ยวเขา
ลาแล้วเด้อพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีจ้ะ
เมื่อคืนนี่ก็เมื่อ